สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาเตรียมแจกสูตรหมักหมูให้กับ เอฟ ซี นะครับ เป็นสูตรที่สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูได้มากมาย ใช้ได้กับหมูทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามชั้นสันคอสันใน หรือว่าจะเป็นช่วงสะโพกนี่ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมจะซื้อหมูมาหั่นสไลด์เอง หรือว่าจะใช้เป็นหมูสไลด์สำเร็จรูปตามห้างก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรพร้อมทานนะครับ หลักๆเลยก็ใช้ในเมนูพวกหมูกระทะ หมูย่าง ซุกี้ หมูจุ่ม แจ่วฮ้อน ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะนำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสูตรที่จะนำไปผัดไปทอด ที่จะมีพริกแกงหรือว่ามีซอสต่างๆปรุงเพิ่มลงไปนี่ก็แจกไปเลยนะครับ กลับไปชมคลิปเก่าได้ สูตรส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับทำง่ายๆเดี๋ยวชาติถ่ายทำเสร็จตัดต่อคลิปเสร็จแล้วจะมาลงสูตรให้อีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะทำเป็นหมูกระทะ เราก็มาลงเป็นงาขาวคั่ว ลงไข่ไก่เพิ่มเติมลงไปได้ตามชอบนะครับ หากเราจะหมักไว้ทำเมนูอื่น เช่นราดหน้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยว เราก็ไม่ต้องลงงาคั่ว สามารถเก็บได้นานหลายวันในตู้เย็นช่องธรรมดา หรือหมักไว้เยอะๆ แช่ช่องฟิตก็เก็บไว้ทานได้นานๆนะครับ เมนูนี้เป็นหมูกระทะรับประกันความนุ่มความฟูเลยนะครับ รวมถึงสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะ เดี๋ยวจะมาลงสูตรให้อีกทีนึงนะครับ เผื่อ เอฟ ซี อยากจะลองนำไปทำทานกันดู ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นซุกี้น้ำดำ ก็ใช้สูตรหมักสูตรเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะมาแจกสูตรน้ำซุปอีกทีหนึ่ง ส่วนน้ำจิ้มซุกี้ ได้แจกสูตรไปแล้วนะครับ กลับไปชมคลิปเก่าได้ ถ่ายทำเสร็จแล้วเชฟชาติจะรีบลงสูตรให้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามรับชมด้วยนะครับ